ว่าต่อไปอนาคตเราจะเป็นไงเพราะฉะนั้นตั้งใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้ณวันนี้เดี๋ยวนี้เลย ต่อไปเราจะเป็นอะไร ต้องมีความใฝ่ฝันก่อน อย่างที่หมอบอกพวกเราแล้วว่าหมอตั้งใจจะอยากจะเป็นหมอตั้งแต่เรียนประถมปีที่2มีความฝันอย่างเดียวมันก็ฝันลมๆแรงๆใช่ไม่ใช่ มีความฝันเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องมีปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะไปให้ถึงความฝันให้ได้ ตั้งใจจะทำยังไงถึงความฝันที่เราฝันไว้ ตั้งใจแน่ๆมีสองอย่าง ยังไม่พอ ใช่ไหม มีความฝันอยากจะไป เวียงจันทร์ แน่วแน่ไปแน่ๆไม่เริ่มเดินจะถึงไหม ไม่ถึง เพราะฉะนั้นมันต้องมีอันที่สามก็คือมี action มีการกระทำเกิดขึ้น ใฝ่ฝันว่าจะเป็นอะไรมีจิตใจแน่วแน่ว่าจะมุ่งมั่นทำอย่างนั้นแล้วก็ต้องเริ่มทำเลย เมื่อมีโอกาสต้องใช้โอกาสนั้น โอกาสไม่ใช่มาหาเราเสมอๆไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ หลวงพ่อประกาศปุ๊บประชาสังคมประกาศปุ๊บ คนที่จะเป็นผู้นำต้องแสดงตัวใช่ เรานี่แหละใช่ ตอนนี้หมอเริ่มพูดวันแรกเนี่ย สมัยแรกๆที่เริ่มพูดเนี่ยนะครับ ต้องหาเวทีพูดนะ เรามีสามอย่างมี action เราต้องมีความรู้ประกอบไปที่จะไปใช้ในการเป็นประโยชน์การที่เราศึกษา การศึกษาอะไรต้องศึกษาให้ละเอียด ต้องรู้ขั้นตอนต้องรู้เรื่องของเขา เมื่อวานนี้ดีใจที่ไม่ได้มีโอกาสไปฟัง เยาวชนไทยดูอะไรอย่าไปดูที่เปลือกดูต้องดูที่ลึกซึ้งว่าฐานที่มาเขามาได้ยังไงเพราะฉะนั้นจริงๆลึกๆเขามีที่มาอย่างนี้เราอย่าไปดูที่เปลือกเหมือนกับพวกเราเนี่ยเราดูโอ้ยฝรั่งเก่งฝรั่งเก่งฝรั่งเก่งแต่เราไม่รู้ว่าฐานที่มาเขาเป็นยังไงเราไปดูแต่เรื่องของฝรั่งเสพบริโภคแต่เราไม่รู้ว่าฝรั่งเวลาเขากว่าจะหา ของมาได้กว่าจะเสพบริโภคได้เขามีความมุมานะขนาดไหน พวกรู้ไหมว่าทำไมเมืองไทยเนี่ยถึงถูกตราหน้าว่าด้อยพัฒนารู้ไหม ประเทศเราเนี่ยประเทศด้อยพัฒนาใช่ไม่ใช่ ใช่ พวกเรานี่แหละจะทำให้ประเทศไทยมันพ้นจากประเทศด้อยพัฒนาขึ้นอยู่พวกเราเมื่อเช้านี้ผมก็เสเปิ้ลไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาได้คุยกับท่านหลายเรื่องท่านห่วงอะไรรู้ไหมครับ ถ้าบอกเมืองอุดรเนี่ยตาย ปีละ400กว่าคนจากอุบัติเหตุ นี่ไง ทำไมตายปีละ400 คน ส่วนมากเมาแล้วขับรถท่านเลยบอกนี่ถ้าเบื่อประชาชนถ้าเยาวชนมีศีลธรรมอย่างเดียว มันช่วยเหลือปัญหาชาติบ้านเมืองได้เยอะแยะพวกเรารู้ไหม ประเทศไทยนี่ด้อยพัฒนาเพราะอะไรรู้ไหม ตึกรามบ้านช่องเรานี่น้อยกว่าอเมริกาป่ะ น้อยกว่าอังกฤษไหม ตึกบ้านเราสูงกว่าประเทศอังกฤษด้วยมากกว่าอีก มากกว่าฝรั่งเศสเอง รถบ้านเราน้อยกว่าบ้านเขาไหม รถบ้านเรามากกว่าผมว่าประเทศทั่วโลกนี่บ้านเรามากทั้งจำนวนและชนิด ปีหนึ่งมีการออกรถใหม่ปีละ 500,000 ถึง 700,000 คันป้ายแดงบ้านเรา เหมือนเป็นประเทศมหาเศรษฐีเลย การสื่อสารของเรานี่ด้อยกว่าคนอื่นใช่ไหม รู้ไหมว่าเมืองไทยเยาวชนไทยมีโทรศัพท์มือถือมากที่สุดในโลกรวยไหมบ้านเราเนี่ย เมื่อเช้านี้ไปคุยกับท่านผู้ว่าท่านบอกว่าคนใช้ยังเรียกร้องจะเอาโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้จะให้ใครตามกันขนาด เนี่ยเพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่น้อยกว่าเขาถึงเป็นประเทศด้อยพัฒนารู้ไหม สำนึกของความรับผิดชอบของคนในสังคมเนี่ยมีน้อยกว่าเขา วินัยของคนในสังคมมีน้อยกว่าเขาเราถึงได้ตายเฉพาะอุดรเนี่ยตายมากกว่าสงครามอิรักกับอเมริกาอีก ใช่ไม่ใช่400กว่าคนตายมากกว่าอีก เรารู้ไหมคนไทยเนี่ยรู้ไหมไฟเขียวแปลว่าไปได้รู้ไหมไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองรู้ใช่ไหมไฟเขียวแปลว่า ไปได้ไฟเหลือง เตรียมหยุดไฟแดง หยุดใครๆก็รู้แต่ความเป็นจริงคนอุดรเป็นไง เยาวชนไทยไฟเขียวไฟเขียวแปลว่า ไปได้ไฟเหลืองให้รีบไป ไฟแดงถ้าจะไปกูก็ไปได้ นั่นคือบ้านเราไงอย่างเงี้ยเขาเรียกด้อยพัฒนา แล้วกลางคืนนะท่านผู้ว่าท่านบอกว่ากลางคืนมีการแข่งรถมอเตอร์ไซค์กัน วัยรุ่นนี่ขี่มอเตอร์ไซค์กัน เสียเงินซื้อยังไม่พอเสียเงินค่าเติมน้ำมันอีกซึ่งเราเงินมันก็แพงแล้วเวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์ทีเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยถ้าไม่มีธรรมะถ้าเบื่อพวกเรามานี่มันต้องพวกเราต้องไปถ่ายทอดให้คนอื่นครับ ผู้นำเยาวชนไทยจะไปนั่งขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นๆเคยเห็นไหมบางคนอะขี่มอเตอร์ไซค์อะโอ้โหบางทีนะมันไปเงี้ย ผมไม่รู้มอเตอร์ไซค์ที่อุดรนี่เสียงยังไงไม่รู้นะแต่ที่กรุงเทพผมฟังนี่ดีชัดเลยมันดังงี้เลยนะ บีบท่อไงแบนๆ ตาย ตาย ตาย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  ไปละ โอ้ดังนี่ยาวไปเลยนะตีโค้งทีนึงเข่าแตะพื้นนะ บางคนตีโค้งทีหูแตะพื้นมา มันขนาดนั้นนะ เจอรถไฟแดงปุ๊บเบรก เบิ้ลไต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  ไปเจอรถบรรทุก คู่กับรถบรรทุกรถบรรทุกมันก็เบิ้ลเดี๋ยวถ้ามึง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 ขาไปนอนคว่ำพักเดียวขากลับนอนหงาย บนรถป่อเต็กตึง เปิดไฟหวอมาใต้เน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  เรียบร้อยแล้ว ช่วงเสี้ยววินาทีเดียวอะ มนุษย์เราเนี่ยแวบเดียวใช่ไหมตาย ทำไมเราไม่เปลี่ยนความคิดสมัย น้องเมื่อวานนี้ถามแล้วยังมีตังในกระเป๋าอะ มีแบงค์เก่าก็แบงค์ใหม่อะ ยังน้องครับถ้าเบื่อพวกเรามีเงินในกระเป๋ามีแบงค์เก่าก็แบงค์ใหม่ เวลาจะจ่ายตังค์ให้แม่ค้านี่จ่ายแบงค์อะไร แบงค์เก่า ร้อยละร้อยทั้งร้อยกูจะเลือกเก่าที่สุดเลยเก่าที่สุดแล้วก็จ่ายไป แม่ค้าเวลาถ้าเกิดเขาทอนตังค์ให้เราแม่ค้าทอนตังค์ให้เราแม่ค้ามีแบงค์เก่ากับแบงค์ใหม่แม่ค้าทอนแบงค์ใหม่ให้เราเราชอบไหมครับ ชอบเราชอบแบงค์ใหม่แต่ทำไมเราไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาชอบบ้างนะ ใช่ไม่ใช่ ต่อไปนี้เราต้องคิดสมัย สิ่งที่เราจะทำทุกครั้งต้องเป็นสิ่งที่ดีและคนอื่นเขาชอบและประทับใจ เปลี่ยนความคิดสมัย ความคิดของคนนี่เปลี่ยนยากหรือเปลี่ยนง่าย เปลี่ยนยากหรือง่าย เอาไงกันแน่ ความคิดของเราเขาบอกว่าใครไม่สามารถจะเปลี่ยนความคิดของใครได้ถ้าเจ้าตัวไม่เปลี่ยนใช่ไม่ใช่ ความคิดของมนุษย์เราเปลี่ยนได้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวถ้าเราฟังคนที่เขามีความคิดที่ดีกว่าเรา ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นความคิดของมนุษย์เราเปลี่ยนไม่ยากเราเปลี่ยนได้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว เนาะเวลาเราขับรถเนี่ย หรือนั่งรถไปเนี่ยคนอื่นบีบแตรใส่หลังเราชอบไหมเป็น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 ชอบไหม ไม่ชอบเวลาขับรถนี่เคยบีบแตรใส่หลังคนอื่นไหม หลายคนเคย ไม่ชอบทำไมไม่บีบแตรใส่หลังเขาล่ะเอาบีบสิหมอ ผมมีเหตุผลนะที่ผมบีบนะก็มันขับรถช้านะนั่นค่อมเลนอีกต่างหากผมก็บีบแตรซะทำไมขับรถไม่บีบแตรหรือไงหรือซื้อรถไม่เอาแตร ซื้อรถไม่เอาแตรมันก็เกินไม่หน่อยถูกไหมครับ เวลาเราบีบแตรใส่หลังคนอื่นเรามีเหตุผลใช่ไหม แต่ทำไมเวลาคนอื่นเขาบีบแตรใส่หลังเราก็ไม่คิดว่าเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันนะใช่ไหม มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งขับรถใหม่ๆไงขับรถไม่เคยเป็นพอขับรถไปถึงเจอไฟแดงเบรก เครื่องดับเลยพลืดเครื่องดับ พอดับปุ๊บรอไฟแดงสตาร์ทเครื่องไม่ติดครับแชะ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 เครื่องไม่ติดพอไฟเขียวปุ๊บ รถข้างๆเขาไปสิไอ้เลนนี้ไปไม่ได้ไอ้รถข้างหลังบีบแตรไล่เป็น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 แต่คนนี้แจ๊กแจ๊กแจ๊ก อะไรกันนะว่าแจ๊กแจ๊กแจ๊กอะไรกันนะ ไอ้คนหลังก็ไม่สนใจเลยนะบีบแตรไล่อยู่เป็นเป็นเป็นผู้หญิงคนนี้โกรธจัดเลยนะครับ ลงจากรถเลย เอากุญแจรถมาถึงเดินไปคันหลังเลยเดินเดินเดิน ไปถึงโยนกุญแจให้คนขับรถคันหลังอ่ะ แกไปสตาร์ท เดี๋ยวกูจะบีบแตรไล่มึงเอง ไปดิ เราเนี่ยจะไปคิดเอาแก่ใจตนเองเราต้องคิดถึงใจคนอื่นใจเขาใจเรา มนุษย์ในโลกนี้ความคิดไม่เหมือนกันหรอกอย่าไปคิดว่าเขาต้องคิดเหมือนเรานะ เรามาปฏิบัติธรรมแล้วเรามาฝึกแล้วแล้วจะไปบอกว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกับฉันไม่ใช่ ต่อไปนี้เราต้องมองโลกตามความเป็นจริงที่อาจารย์ให้พวกเราไปศึกษากับธรรมชาตินั้นศึกษาเพื่อให้เรารู้ความเป็นจริงของโลก เป็ดมันจะเป็นไก่ได้ไหม ไก่มันจะไม่เป็ดได้ไหม ไม่ได้ เห็นเป็ดต้องรู้ว่าเป็นเป็ดเห็นไก่ต้องรู้ว่าเป็นไก่รู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเบื่ออย่างนี้เราเข้าใจคนอื่นคนอื่นเข้าใจเรา ใช่ไหมเริ่มต้นเนี่ยคิดอย่างเงี้ยเพราะคิดดีนะ มีคุณยายคนหนึ่ง เวลา 2 ทุ่มกว่าเนี่ยแกไปเดินถนนสายเมนเลยนะที่อุดรปรากฏว่าไปยืนใต้เสาไฟฟ้า2 ทุ่มจะดูนะดู ดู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 หาของพักใหญ่ๆหลานชายกับหลานสาวกลับมาจะดูหนังยายยายยายไปดูแฟนจ๋ามา เอ๊ะอะไรนะ แฟนฉันนั่นแหละแฟนฉันนั่นแหละ แม่ไปดูแฟนฉันกำลังก็นุ่งก็นี่ก็นี่กลับมาโอ้ยดีใจมาถึงปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นยายกำลังหาเข็มอยู่ยายยายยายทำอะไรเนี่ยยายบอกยายกำลังหาเข็มลูกไอ้สองคน หลานชายสองคนช่วยกันหาเออเนาะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอยายยายยายลองนั่งนึกดูดีๆซิว่ายายนะทำเข็มตกตรงไหนเราจะได้ตั้งต้นเริ่มหาจากจุดนั้นไงมันจะได้เจอ ยายบอกว่ากูทำเข็มหล่นไว้ที่บ้านว่ะ แต่บังเอิญบ้านยายมันมืดมันไม่มีไฟกูมาเสาไฟฟ้าเนี่ยสว่างดีว่ะ ไอ้หลานชายก็หลานสาวดิโอ้ยหัวเราะเยาะยายเหมือนที่พวกเราหัวเราะนี่นะว่ายายนี่โง่เหลือเกินของหายที่ไหนต้องไปหาจากจุดนั้นสิหายที่บ้านมาหาเสาไฟฟ้าเมื่อไหร่จะหาเจอล่ะ แต่หลานชายกับหลานสาวหารู้ไหมว่ายายกำลังสอนหลานยายถามว่าอ้าวแล้วเองอะสองคนเอาไปไหนมา ฉันไปดูหนังมาจะยายอ้าวทำไมต้องไปดูหนังด้วยล่ะฉันเครียดนะฉันไม่มีความสุขเลยเลยฉันไปดูหนังยายบอกอ้าวเวลามึงไม่มีความสุขเนี่ยความสุขมันหายไปจากใจมึงไม่ใช่เหรอ แล้วเวลามึงไปหาความสุขเนี่ยมึงเที่ยวไปหาที่โรงหนังอ่ะแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะหาเจอล่ะ นะเรานี่ภูมิใจเหลือเกินนะเด็กเรามาเล่นสนุกกันโดยที่ไม่ต้องใช้เงินพ่อแม่เลยแม้แต่บาทเดียว นะแต่พวกเรานี่โอ้โหกว่าจะให้สนุกสนานได้พ่อแม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ใช่ไหม โอ้แล้วหนีไปซื้อเกมกดนะ เกมกดนี่อันตรายมากนะบางคนโอ้โหซื้อเกมมาแล้วติดเกมเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนยังมีนะบางคนอ่ะ แล้วพวกเราเราไปดูนะเคยเห็นน้องเล่นเกมไหม เคยลองกลับไปดูหน้ามันดิหน้ามันดิตอนมันเล่นเกมอ่ะหน้ามันอยู่ท่านี้ หน้าเครียดทั้งวัน แล้วถามว่าได้อะไรเกม และเกมหลายเกมเนี่ยเป็นเกมที่ส่งเสริมสัญชาตญาณการฆ่ากัน การทำร้ายกันใช่ไม่ใช่ เกือบทุกเกมเลยฆ่ากันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มีประโยชน์อะไรมากมายต้องดูว่าเราควรอะไรควรจะประหยัดอะไรไม่ควรจะประหยัดเด็กผู้นำต้องรู้จักประหยัดเป็นตัวแทนคนอื่นเขาได้เป็นแบบอย่างให้คนอื่นเขาดูได้ ต่อไปนี้ของแพงๆไม่ซื้อ ใครมีของแพงๆมาอวดกันต้องน่าละอาย อย่าไปแหมเทิดทูนในคนนี้ใช้ของแพงอุ้ยเทิดทูนไม่ใช่เพราะฉะนั้นเอาละต้องเป็น ผู้นำในทุกๆด้านในสิ่งที่ดีที่งาม นะ ชีวิตของคนเราทำไมต้องเครียด ทำไมต้องเครียด เพื่อนไปมีแฟนใหม่ปุ๊บเครียดเลยใช่ไหมครับหาว่าทิ้งเพื่อน ทำไมต้องไปเครียดด้วยล่ะ ก็จำคาถาไว้ จำได้หมดทุกคนหรือยัง คาถาหมอ6 คำอ่ะ อ้าวท่องมาพร้อมกันดิคาถาหมอ คบกับใครปุ๊บบอกไว้เลยสักวันมันต้องทิ้งเรา สักวันมันต้องทิ้งเราพอมันทิ้งเราไปปุ๊บเราก็หัวเราะได้เลย <laughs> กูว่าแล้ว หัวเราะเลย